สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโล คลิปนี้คุณยายมาทำคลิปแบ่งปันชุดเซ็ตนะคะ ราคารวมส่งแล้วนะคะ คุณยายมีมาแบ่งปันสี่ชุดนะคะ ส่งวันศุกร์นะคะ มีแต่ระบบโอนนะคะ วันนี้คุณยายมาแบ่งปันสี่ชุดนะคะ เดี๋ยวมาดูชุดที่หนึ่งเลยนะคะ ราคารวมส่งแล้วนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท มีสิบต้นนะคะ นี่นะคะชุดที่หนึ่ง ต้นนี้คุณหญิงถ้าน้องป้ายก็จะเป็นเจ้าสาวนะคะนี่ ชุดที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง สองฝั่งโขงนะคะ นี่โตไปน้องสวยนะ สองฝั่งโขง แล้วก็ต้นที่สาม ท้าวหิรัญพนาศูนย์นะคะ เนี่ยน้องเริ่มจะป้ายมาแล้วนะคะ ต้นที่สี่เจ้าปอแก้วนะคะ เดี๋ยวโตน้องก็จะเริ่มกัดหน้าเป็นหน้าปลาคาร์ฟนะคะนี่ ตอนนี้น้องยังไม่กัดสี แล้วก็ต้นที่ห้านะคะ รัตนรุ่งเรืองลุ้นนะคะเนี่ย เดี๋ยวน้องอาจจะเปิดป้ายเปิดด่างมาตอนโตนะคะ กระถางนี้มีสองต้นนะคะ รัตนรุ่งเรือง แล้วก็ต้นนี้เก้าทับนะคะ เก้าทับด่างนะคะ เอาไปก็อัพไฟให้น้อง น้องโตแล้วนะคะ รากน้องทะลุกระถางแล้ว แล้วก็ต้นที่หก ต้นที่เจ็ดนะคะเนี่ย นี่ลูกไม้ชมพูนะคะ ใบโตมาก โตไปน้องสวยมากนะคะ ลูกไม้ชมพู แล้วก็ต้นที่แปด ฮิริพูนชัยนะคะ ฮิริพูนชัยบอนโบราณนะคะ แล้วก็ต้นที่เก้า รัตนรุ่งเรืองด่างนะคะนี่ น้องด่างมาแล้วนะคะ แถมลูกอะไรไปอีกสองต้นนะคะ รากก็ล้นกระถางแล้วนะคะ แล้วก็ต้นที่สิบ เท้าลำไพนะคะนี่ ป้ายทุกใบนะคะ โตแล้วนะคะ เอาไปก็อัพไฟให้น้อง นี่นะคะ ชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่งมีสิบต้นเลยนะคะ คุณยายให้แบ่งปันท่านผู้ชมเอาไปเลี้ยงนะคะ เอาไปหัดลองเลี้ยง เอฟต้นราคาเบาๆไปหัดเลี้ยงก่อน เดี๋ยวถ้าพอเลี้ยงน้องเก่งแล้วค่อยเอฟต้นแพงๆ ต้นเทพๆนะคะ ตอนนี้ท่านผู้ชมท่านไหนมือใหม่อยากลองหัดเลี้ยง คุณยายแบ่งปันให้ไปเลี้ยง สิบต้นเลยนะคะ หนึ่งชุด สามร้อยห้าสิบบาท มีแต่ระบบโอนนะคะ คุณยายส่งวันศุกร์ เดี๋ยวมาดูชุดที่สองนะคะ ชุดที่สองต้นนี้คือลูกไม้ไก่นะคะ คุณยายไม่ทราบชื่อว่าชื่ออะไรนะคะ แต่ใบน้องสวยมากเนี่ย ใบเดียวแต่โตมากหลอดใหม่น้องกำลังจะมาแล้วนะคะ แล้วก็ต้นที่สองไก่แก้วสวรรค์นะคะ คุณยายเพราะว่าน้องมาจากตู้น้องก็เลยคอพับ น้องโดนแดดคุณยายไม่ได้ออกมาพักน้องก่อน แล้วก็ต้นที่สามเท้าลำไพนะคะ น้องป้ายนะคะ ต้นที่สี่สาวนครชัยศรีแผงนะคะนี่ น้องด่างหินอ่อนนะคะ แล้วก็ต้นที่ห้าธาตุบางแก้วหน้าม่วงนะคะ ต้นที่หกมงกุฎจักรพรรดินะคะ โตไปเขาสวยมากเลยนะคะ เขาจะมีหลายสีมากมงกุฎจักรพรรดิ แล้วก็ต้นนี้รัตนรุ่งเรืองด่างนะคะ นี่เอาไปลุ้น แล้วก็ต้นที่เจ็ดเก้าทับนะคะ ต้นนี้ไม่ต้องลุ้นนะคะ น้องด่างน้องป้ายทุกใบนะคะ เก้าทับ เอาไปก็อัพไฟให้น้องเลย แล้วก็ต้นนี้เท้าฮิรันพนาศูนย์นะคะ น้องกำลังจะป้ายมาแล้วนะคะ แล้วก็ต้นที่สิบหิริพูนชัยนะคะ บอนโบราณ โตไปน้องสวยใบโตมาก นี่นะคะชุดที่สอง มีสิบต้นนะคะ เอาไปลองหัดเลี้ยงราคาเบาๆนะคะ มาดูชุดที่สามต้นที่หนึ่งนะคะ นี่ ต้นนี้เจ้าปอแก้วนะคะ นี่น้องเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ แต่น้องไซส์ขนาดนี้ ถ้ามีตู้อบมีกระโจมก็อบน้องก่อนน้องจะโตไวนะคะ แล้วก็ต้นที่สองเท้าลำไพนะคะ ป้ายทุกใบ ต้นที่สามมงกุฎจักรพรรดินะคะ นี่ นี่นะคะ ป้ายทุกใบด่างทุกใบ คุณยายทำคลิปลมแรงมากเลย น้องโดนลมพัดวิววิว นี่ต้นที่สี่หิริพูนชัย ต้นที่ห้าไก่แก้วสวรรค์นะคะ น้องเริ่มจะกัดสีมาแล้ว แต่โดนลม คุณยายพ่มออกมาจากตู้ แล้วก็ต้นนี้รัตนรุ่งเรืองนะคะ น้องติดด่างมาหน่อยๆแล้วนะคะ รอลุ้นตอนโต แล้วก็ต้นนี้ปราสาททองนะคะ นี่ น้องกัดสีมาแล้ว แล้วก็ต้นนี้สีเบญจรงค์นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ต้นนี้เมืองเกาะเกร็ดนะคะ น้องไม่ด่างไม่ป้ายนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นน้องเมืองเกาะเกร็ดหน้าเขียว แต่แม่เขาด่างแม่เขาป้ายนะคะ เดี๋ยวรอดูใบใหม่น้อง แล้วก็ต้นนี้ต้นที่สิบลูกไม้นะคะ นี่ ลูกไม้ใบโตมากนะคะ นี่นะคะ ลูกไม้เอาไปก็อัพไฟให้น้อง น้องจะโตไวนะคะ นี่นะคะ ชุดที่สิบ เอ้ย ชุดที่สาม มีสิบต้นนะคะ ราคารวมส่ง สามร้อยห้าสิบบาท ส่งวันศุกร์นะคะ มีแต่ระบบโอน เดี๋ยวมาดูชุดที่สี่ ชุดที่สี่จะมีเจ็ดต้นนะคะ เพราะว่าชุดนี้มีกระถางไซส์แม่พันธุ์ไซส์หกนิ้วอยู่กระถางหนึ่งนะคะ อัปสรสวรรค์นะคะนี่ ฟอร์มกอนะคะ อัปสรสวรรค์ชุดที่สี่ แล้วก็ต้นที่สอง ฮิริพูนชัย ต้นที่สาม รักเอยนะคะ รักเอยด่าง รักเอยด่าง รักเอยป้ายนะคะ แล้วต้นนี้เพชรเจ็ดสีนะคะ เดี๋ยวรอเขากัดสีมาก่อนนะ ตอนนี้เขายังไม่กัดสียังไม่ป้ายนะคะ แล้วก็เท้าลำไพ ต้นนี้ถ้าไม่เท้าลำไพก็มหาชัยนะคะเนี่ย เขาจะคล้ายๆกันมาก แต่ว่าคุณยายน่าจะเป็นมหาชัยมากกว่า แล้วต้นนี้ก็เก้าทับด่างนะคะ นี่นะคะ เก้าทับด่าง เก้าทับป้าย ต้นนี้ณเมืองนนท์ไม่ป้ายนะคะ ณเมืองนนท์ไม่ป้ายนะคะ ต้นนี้น้องโตแล้วนะคะ นี่นะคะ ชุดที่สี่ ชุดที่สี่จะมีอยู่เจ็ดต้นนะคะ เพราะมีไซส์กระถางใหญ่อยู่หนึ่งต้นนะคะ นี่นะคะ ราคารวมส่งแล้ว สามร้อยห้าสิบบาท มีสิบต้นนะคะ มีชุดที่สี่ที่มีเจ็ดต้นนะคะ สนใจโทร แอดไลน์เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ คุณยายถ่ายคลิปลมแรงมากเนี่ย นี่นะคะ คลิปนี้คุณยายขอจบไปก่อน มีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ